ก็ด้วยเป็นไง
น้องก็อย่าดื้อนะ อันนี้กี่โมงแล้วสี่โมงเย็น อันนี้ทานอิ่มแล้วใช่ไหมลูกสี่โมงเย็น มาหาแม่ก็ตอนที่เกาคางนี่แหละ <laughs> ใส่เสียงภาคดีไหม ครับ แม่รักชัยตัว อาจารย์เอ อาแม่รักชัยที่สุดในโลกรู้ป่ะเลย ตืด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  ตืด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  ให้เกาคางนะเกาคางก็หลับดิลูก ให้แม่ดูเล็บดิ ให้แม่ดูเล็บดิ เอาไม่เกาแล้วแม่จะใช้มือใช้มือเกา ครับ จ้าไม่ชอบนะ ฮะไม่ชอบนะ ไม่ชอบให้ใช้มือเหรอให้ใช้แป้งอ่ะอย่างเดียวเหรอชอบให้ใช้แป้งเหรอลูก หืม ชอบให้ใช้แป้งอย่างเดียวเหรอ ไปลุกไปลุกไป ลุกไป จ้า ไป ลุกไป ไปละไปแล้วทุกคน แม่เก็บผ้าแม่ยังไม่ได้เก็บเรียบร้อยเลยไปละ เล่นเล่นเล่นไปละทุกคนไปละ เสื้อผ้าแม่เก็บมาอ่าอ่าอ่าเล่นแล้วเล่นละ เล่นแล้วอ่ะมุดมุดชอบชอบเวลาแม่เก็บเสื้อผ้าแม่ยังไม่ได้พับนี่ชอบมุด นู่นน่ะดูไทเกอร์ไทเกอร์กับจัสตินน่ะ แม่ก็จะดูโอ้ยเขาชอบมุดค่ะทุกคน มุดมุดมุดแล้วก็มุดมุดมุด ถ่ายคลิปไปลง YouTube
อย่ามานักเลงนะ
นะ นะทุกคน ชอบมุด มุด ผ้าพ่อตัวลูกผ้าพ่อกับผ้าแม่ตัว ไอ้ชัย ตาเอนะดูดูทำชอบเขาชอบมุดผ้า ตาเอ ตาเอ๋ไหนไหนน้อง
ชอบให้น้องพูดเสียงดังหรือไงเราเนี่ย
ไม่มุดลูกไม่มุด
อะไร
ไปไม่มุด
เห็นเห็นอยู่เนี่ย ชอบไปชวนเขาทะเลาะนะ
จัสติน ไปไหนจะไปไหน ไม่ไปไหนหรอก
ลงมา
อยู่กับแม่สองคนนี้แหละ
จัสตินนั่นแหละพูดมากน่ะ
ดู YouTube วนไปเลยแม่เนี่ย วันนี้วันที่เก้าวันตรุษจีน เราเป็นคนเขมรเราก็เลยไม่ตรุษจีนเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคนก็ไหว้พระแล้วก็นอนไปแล้วทุกคน